ผู้ใดเนาะค่ะเป็นกรดไหลย้อนนะคะฟังคลิปนี้ให้จบนะคะซึ่งอร่อยลั่นทุ่งเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเทื่อนึงค่ะนี่รอบที่สองนะคะแต่เป็นสมุนไพรคนละตัวกันเด้อค่ะพี่น้องฟังให้จบค่ะส่วนมากคนจะเป็นกันหลายเด้อค่ะพี่น้องซึ่งนะคะเป็นสมุนไพรใกล้ตัวของเฮานั่นเองพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะมื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งว่าถึงก็คือใบกะเพรานะคะพี่น้อง ซึ่งนะคะสูตรนี้นะคะจะใส่รักษาโรคกรดไหลย้อนของเฮานะคะอร่อยลั่นทุ่งก็เป็นนะคะอร่อยลั่นทุ่งกินเป็นประจำเลยค่ะเพราะว่ามันซอยได้อีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิบอกวิธีการเฮ็ดสมุนไพรนะคะว่าใส่ส่วนใดของใบกะเพราแน่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องให้พี่น้องใส่ส่วนนี้เลยค่ะตัดจังสีมาเลยค่ะลำต้นใบแล้วก็ดอกค่ะพี่น้องสามส่วนเด้อค่ะมีลำต้นมีใบมีดอกค่ะพี่น้องนี่ หรือว่าก้านของเขานะคะนี่ค่ะใส่แบบนี้ค่ะหนึ่งกำมือเด้อค่ะพี่น้องเด้อใส่หนึ่งกำมืออันนี้อาจจะน้อยก็หนึ่งกำมืออยู่น้อยหนึ่งเด้ออร่อยลั่นทุ่งอันบ่อยากเก็บหลายอย่างมันดับไหมคะพี่น้องอันปลูกเองอยู่เฮียนค่ะไว้ถ้าผัดกะเพรามาแรงพอดีก็เลยเก็บมาเลยค่ะนี่ละค่ะให้พี่น้องนะคะใส่ใบกะเพราหนึ่งกำมือไปต้มในน้ำลิตรหนึ่งนะคะเอาสามส่วนก็คือดอก ใบแล้วก็ก้านนะคะหรือว่าลำต้นนั่นเองนะคะสามส่วนนี่ค่ะต้มเลยค่ะต้มเดือดสิบนาทีพี่น้องปิดแก๊สค่ะแล้วให้พี่น้องเอาผ้าขาวบางนะคะ กรองกินตั้งแต่น้ำเขานะคะมื้อละสองเทื่อก่อนอาหารสิบห้านาทีเช้าแลงค่ะพี่น้องกินต่อเนื่องเจ็ดมื้อค่ะพี่น้องเห็นผลเลยค่ะ ให้พี่น้องนะคะกินต่อเนื่องด้วยค่ะย้ำว่าขอให้กินจักเจ็ดมื้อเด้อพี่น้องเด้อเราสิเห็นผลค่ะถ้ามีอาการไหมหรือว่าเป็นอีกก็กินอีกค่ะพี่น้องเพราะว่าโรคกรดไหลย้อนเนาะค่ะเป็นโรคที่ รักษาไม่ค่อยหายเพราะว่าพี่น้องบ่ปรับพฤติกรรมการกินคำว่าพฤติกรรมการกินคือหยังขอยกตัวอย่างหนึ่งอย่างค่ะหนึ่งกินอิ่มแล้วไปนอนเลยพี่น้องมันตีขึ้นค่ะมันไหลย้อนไหมคะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องแก้ที่ปลายเหตุเด้อค่ะพี่น้องคือกินแล้วอย่าเพิ่งนอนลงให้นั่งซะก่อนค่ะเราก็สิซอยได้แล้วพี่น้องสิบ่กลับมาเป็นกรดไหลย้อนอีกค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องให้พี่น้องเฮ็ดตามสูตรที่อร่อยลั่นทุ่งเบาข้างต้นเลยเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนำเด้อค่ะจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สมุนไพรไก่โตเฮานะคะมีประโยชน์มากกว่าที่พี่น้องคิดเด้อค่ะสมุนไพรไก่โตเฮานี่แหละค่ะพี่น้องซอยได้แก้ได้เด้อค่ะใบกะเพราค่ะเอาไปต้มในน้ำเด้อพี่น้องเด้อกรดไหลย้อนหายได้ค่ะ